สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์สัปดาห์นี้เนี่ยก็มองว่า ปัจจัยที่คงยังต้องติดตามดูกันต่อก็คือในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจของโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสหรัฐเองยูโรโซน แล้วก็ในส่วนของจีน ซึ่งก็จะมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญออกมาหลายตัว โดยในส่วนของฝั่งสหรัฐเนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขค้าปลีก แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อทั้งในส่วนของ ซี พี ไอ แล้วก็ พี พี ไอ ขณะที่ในฝั่งยูโรโซนเองก็มีการรายงานในส่วนของตัวเลข ซี พี ไอ แล้วก็ การขยายตัวของเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ไตรมาสหนึ่ง ส่วนจีนเนี่ยซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจในเอเชียเองจะมีการรายงานในส่วนของตัวเลขค้าปลีกแล้วก็ราคาบ้าน นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวเลขในภาคการผลิตจากทั้งสามภูมิภาคออกมา ซึ่งก็มองว่า คงจะสร้างความผันผวนให้กับทิศทางของตลาดหุ้นในต่างประเทศแล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นในบ้านเราอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายในเองเนี่ยมองในเรื่องของ แรงเก็งกำไรโค้งสุดท้ายของการประกาศงบไตรมาสหนึ่งของบริษัทจดทะเบียนก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราโดยเฉพาะ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมีโอกาส ปรับตัวขึ้นได้ต่อแม้ว่าถ้ามองแล้วเนี่ยอัพไซด์ก็อาจจะจำกัดลงเรื่อยๆหลังจากที่ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยขึ้นมาชนระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า จุดในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแต่ว่า ถ้าดูในส่วนของแรงซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติเองก็ยังมีการซื้อและขายสลับออกมาในแต่ละวัน แม้ว่าในฝั่งของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เองเนี่ยจะเริ่มเห็นการเข้าลองสะสมต่อเนื่องมาจากในช่วงเดือนก่อนก็คือเดือนเมษาที่มี ยอดลองสะสมมากกว่า หกพัน สัญญา แล้วก็เดือนนี้เนี่ยอีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าสัญญา แต่ก็คงยังต้องติดตามความเคลื่อนไหวของกระแสเงินลงทุนเหมือนกันในช่วงที่ นักลงทุนก็กำลังจับตาเกี่ยวกับ การออกมาตรการเข้ามาดูแลค่าเงิน ซึ่งอาจจะไปสกัดกั้นในส่วนของเงินทุนที่อาจจะไหลเข้ามา โดยทั้งนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยก็ จะเห็นได้ว่า ใน กราฟรายวันเนี่ยก็มีสัญญาณ Overbought ค่อนข้างสูง ฉะนั้นเนี่ย มองว่าเบื้องต้นในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสาม เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นตามทิศทางของ เซ็ต ห้าสิบ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คงต้องดูที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดก่อน ฉะนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเราจึงมองว่าเอ่อเนื่องจากมองในเรื่องของความผันผวนระหว่างสัปดาห์ก็ให้รอจังหวะย่อตัวเพื่อเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสาม แล้วก็ไปทยอยทำกำไรใกล้ๆระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าแกว่งตัวลงมาแล้วก็หลุดระดับ หนึ่งพันหกสิบห้า จุดเนี่ยก็มองว่ามีโอกาสที่จะไหลลงต่อเหมือนกัน ฉะนั้นอาจจะต้องพิจารณาปิดสถานะรองแล้วก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short อีกครั้งตามไปที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบหก จุด และถ้ามาดูในส่วนของอ่าค่าเงินเนี่ยก็มองว่าในสัปดาห์นี้ ค่าเงินบาทเองเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงได้อีก เนื่องจากว่าถ้าดูแล้วเนี่ยในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับมาตรการเข้ามาดูแล การแข็งค่าของเงินบาทจากทางแบงก์ชาติก็ยังมีเสียงเรียกร้องออกมาทั้งจากฝั่งรัฐบาลเองแล้วก็ภาคเอกชนโดยล่าสุดเนี่ยสอทก็ ยังคงเรียกร้องว่าในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คงจะต้องดู ว่าในส่วนของการประชุมกนง.ที่จะถึงนี้ในช่วงปลายเดือนเนี่ยจะมีการกำหนดในส่วนของนโยบาย ทางการเงินอย่างไร ขณะที่ในส่วนของ การลดอัตราดอกเบี้ยลงของธนาคารกลางในเอเชียโดยเฉพาะในส่วนของ ธนาคารเกาหลีใต้แล้วก็ในส่วนของการลดดอกเบี้ยของออสเตรเลียเองเนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันต่อทางธนาคารแห่งประเทศไทยให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงแม้ว่าคงยังต้อง ตามดูในส่วนของภาพรวมเศรษฐกิจอยู่เหมือนกัน ทั้งนี้เนี่ยก็มองว่าในส่วนของ ยู เอส ดี เค สิบสาม ซึ่งเป็นฟิวเจอร์ที่อ้างอิงในส่วนของค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในบ้านเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นตามการอ่อนค่าของเงินบาทไปทดสอบระดับประมาณ ยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ถึง ยี่สิบเก้าจุดแปดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นเนี่ยจึงมองเป็นโอกาสในการเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองได้แล้วก็ทำกำไรในช่วงที่ปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงหลุดระดับ ยี่สิบเก้าจุดสี่ห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ สำหรับสัปดาห์นี้จึงฝากเอาไว้ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future แล้วก็ ยู เอส ดี Future แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ